โอเค ตอบข้ออะไร ตอบข้อที่ ตอบข้อที่สองนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ข้อนี้ถ้าคิดผิดก็เท่ากับคะแนนหายไปเลยนะ นักเรียนลองดูข้อนี้ดีๆนะทุกคน ข้อนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเด็กโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ จัดกิจกรรมรีไซเคิลโดยใช้กล่องพลาสติก สี่กล่องเก็บขวดน้ำใช้เวลา สาม วัน อ่ะ เก็บขวดน้ำใช้เวลา สาม วัน ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวดนะครับ ถ้าใช้กล่องพลาสติก หกกล่อง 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 และใช้เวลา ห้า วัน จะเก็บขวดน้ำได้ทั้งหมดกี่ขวดนะครับ เอาข้อมูลทุกอย่างมาเขียนให้ชัด ข้อมูลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูเขียนหมายเลขให้ดูแล้วกัน สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากทางไหนนะครับ อันแรกเนี่ยเขาพูดถึงกล่องนะ ถัดมาวัน อืม ต้องเป็นเลขสองจ้ะ วัน เอ้ย หายหมดเลย เป็นวัน อ่ะ เป็นวัน เป็นวัน แล้วก็มีขวด อ่ะ มีสามอันใช่ไหม เอาเขียนเลย มีกล่อง วัน ขวด กล่อง แล้วก็วัน สุดท้ายก็คือขวด อ่ะ เป็นแบบนี้นะ เขาบอกว่าอะไร สี่กล่อง สามวัน เขียนเลขสี่ไป สี่กล่อง สามวัน แล้วก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวด โอเค ได้แบบนี้ก่อน อันดับแรก ถัดมา มาดูที่เป็นไฮไลท์สีแดงบ้าง ไฮไลท์สีแดงเนี่ยเขาบอกว่า อืม ถ้าใช้กล่องพลาสติก หกกล่อง หกกล่อง นี่ ใช้เวลา ห้า วัน จะเก็บขวดน้ำได้ทั้งหมดกี่ขวด นี่ เขาถามหาตรงนี้นะครับ เราก็จับเทียบทีละตัวเลยนะ โอเค ขีดเส้นแบ่งนิดนึง นี่คือ step แรก step แรกก็คือเอาข้อมูลมาเขียนให้มันชัดเจน step ที่สอง เทียบทีละตัว ครูเทียบกล่องกับเทียบขวดก่อน มีกล่อง แล้วก็มี มีขวด อ่ะ เขียนลงไปเลย สี่กล่อง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวด ถ้าเกิดว่ามี หก กล่อง จะเท่ากับกี่ขวด ตรงนี้ก่อนที่จะเขียนตัวเลขเนี่ย อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งวู่วามในการเขียนตัวเลขตรงนี้ลงไป ใช่ไหม เพราะเราต้องผ่านการวิเคราะห์ทุกครั้งนะ ผ่านการวิเคราะห์ทุกครั้ง ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ กล่องกับขวดใช่ไหม ถ้าอะไรนักเรียน เดี๋ยวอ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่ง โอ้ กิจกรรมรีไซเคิลใช้กล่องพลาสติก สี่ กล่อง เก็บขวดน้ำใช้ สาม วัน ได้ทั้งหมด เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นหมายความว่าอะไรนักเรียน ถ้าเกิดจำนวนกล่องเยอะ อ่ะ จำนวนกล่องเยอะ ก็เก็บขวดได้อะไร เก็บขวดได้เยอะนะครับ อ่ะ เก็บขวดได้เยอะ ถ้าจำนวนกล่องน้อย ก็จะเก็บขวดได้น้อย เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบนี้เขาเรียกว่า อ่า ผันตรงนะครับ ผัน ตรง โอเค ผันตรงใช่ไหม ผันตรงใช้วิธีวิธีการอะไร วิธีการคือคูณไขว้ คูณ ไขว้ อ่ะ โอเค รู้สึกปากกากับ แอปมันไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ อ่ะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อยู่ตรงนี้ นี่ เมื่อกี้เอาปากกาไปซิงก์กับ iPad อีกรอบหนึ่งดูว่ามันจะสามัคคีกันไหม อ่ะ คูณไขว้ใช่ปะ คูณไขว้ก็คือเอาหกคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ โอเค ตัวที่เหลือเอาไปหาร เอ๊ะ ก็ยังไม่ค่อยสามัคคี เราขอปิดแอปก่อนได้ไหม มันไม่สามัคคีกันเลย ปิดแอปก่อน แล้วก็เราเปิดแอปใหม่ อ่า อยู่ไหนนะ อยู่ในสอบมหนึ่ง แล้วก็บัญญัติไตรยางศ์ โอเค นี่ อันนี้ อ่ะ มาดูกันต่อนักเรียน เอ่อ เมื่อกี้เราเขียนโยงแล้วใช่ปะ อ่ะ เอา เอาหกใช่ปะ หก หกคูณร้อยแปดสิบ นี่ ปิดแอปแล้วสามัคคีกันเลย เมื่อกี้มันดูแบบปากกามันรวนๆยังไงชอบกล แล้วก็หารด้วยสี่ อ่า ตัวนี้อะไรตัดทอนได้แล้วก็ตัดไปก่อนนะครับ อ่า สี่ตัดสิบแปด มันไม่น่าได้เป๊ะๆใช่ปะ ตัดทีละตัวแล้วกัน สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สิบแปด ได้เป็น เก้าสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ได้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ คิดเลขได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ขวด สองร้อยเจ็ดสิบ ขวด เราจะเอาตรงนี้มาใช้นะ นี่ ตรงนี้ค่าทิ้งไปก่อน โอเค step แรก เสร็จแล้วนะครับ มาดู step ที่สอง หรือ phase ที่สอง phase ที่สองเนี่ยเราก็เทียบต่อ แต่ phase ที่สองเราจะเทียบวันกับขวด อ่า เทียบวันกับขวด เขียนวันลงไป แล้วก็ขวด เขาบอกว่า เอ่อ สามวันได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ขวด สามวันได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ขวด ใช้ข้อมูลของขวดอันใหม่มาคิดนะครับ ถ้าเป็น ห้า วัน ถ้าเป็น ห้า วันเขียนเลขห้า จะได้ทั้งหมดกี่ขวด ก็คือ ตรงนี้หาตรงนี้นะ อ่า เราก็วิเคราะห์เหมือนเดิม ถ้าจำนวนวันมากเราก็เก็บขวดได้มาก อันนี้ตรงตัวเลยใช่ป่ะ ถ้าจำนวนวันน้อย เราก็เก็บขวดได้น้อย เราเห็นแล้วว่ามันผันตรงนะ ตัวนี้ผันตรง ผันตรงเราทำยังไง ผันตรงเราคูณไขว้ ผันตรงเราคูณไขว้ เอา ห้า คูณกับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวที่เหลือเอาไปหาร เราก็จะได้เป็น ห้า คูณ สองร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ใช่ปะ สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ได้เป็น เก้าสิบ เก้า ห้า สี่สิบห้า ได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ขวด มีคำตอบเปล่า มี นี่ไง สี่ร้อยห้าสิบ ขวด อ่ะ สรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเก็บน้ำได้ สี่ร้อยห้าสิบ ขวด อ่ะ จะเก็บได้ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ขวด เรียบร้อยนะตรงนี้